สวัสดีท่านผู้ชม พามาเบิ่งหมากม่วงมื้อนี้ หมากม่วงหยังนี่ สมาเป็นสีนี่ เคยเห็นบ่น้อพี่น้องทุกคน เคยเห็นบ่ ยังบ่ทันได้ใหญ่ ยังบ่ทันได้ใหญ่เด้นี่ พันธุ์นี่ ยังน้อยอยู่ ยังน้อยอยู่เด้อท่านผู้ชม ยังบ่ทันได้ใหญ่เด้อหมากม่วงพันธุ์ ปีนี้บ่ค่อยดก ปีนี้ ปีที่แล้วดก ปีที่แล้วบ่ค่อยดกนะ ปีนี้ล่ะบ่ค่อยดกพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ อยู่สวน อยู่สวนมื้อนี้พี่น้อง มาเบิ่งหมากม่วง อยู่สวนเด้อพี่น้องเด้อ หาเลาะสวนมื้อนี้ ว่ามันมีหยังแหน่ในสวน สวนก็หญ้าฮกแท้ บ่ได้ตัดเลย บ่ได้ตัดหญ้าเด้อท่านผู้ชม มีแต่ป่า ม่วงบ่ค่อยดกปีนี้ กล้วยไม้บ่นี่ ดอกงามกะดอก ดอกกล้วยไม้ท่านผู้ชม งามเลย งาม งาม เบิ่งหมากนาว หมากนาวก็มีอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ เน่า ดกอยู่ ยังบ่ทันแก่ กำลังหมากพี่น้อง หมากใหญ่อยู่ หลายอยู่นี่ หลายอยู่ หลายอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันใหญ่ส่ำนั้นล่ะ หมากหลาย หมากหลาย หลายอยู่เด้อท่านผู้ชม มาหดน้ำผักมื้อนี้ มาหดน้ำมื้อนี้ท่านผู้ชม เผาขยะ หดน้ำสปริงเกอร์ หดน้ำกล้วย หดน้ำทุเรียน หดน้ำกล้วย หดน้ำทุเรียนเด้อพี่น้อง น้ำสปริงเกอร์ มาย่างเลาะสวน ว่ามีหยังน้ออยู่ในสวน ว่ามีหยังแหน่ โอ้ ป่าฮกกะดอแท้ มีแต่หญ้าท่วมเลยพี่น้องเอ้ย หญ้าท่วมสวนเลย ต้นทุเรียนนี่ก็ได้ มีต้นทุเรียนนำ หดน้ำต้นทุเรียน ต้นทุเรียนก็ใหญ่แล้วท่านผู้ชม เกษตรผสมผสาน โอ้ ต้นทุเรียนว่ะ ต้นทุเรียน หดน้ำสปริงเกอร์เด้ มันเข้าอยู่ในท่อก็ไผ่ฮะ ต้นทุเรียน เบิ่งกล้วย กล้วยแก่แล้วบ่ กล้วยมันแก่แล้วบ่ โอ้ ทุเรียนต้นนี้สูงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สูงหลิ่วเลย สูงหลิ่วเลยต้นทุเรียน ต้นทุเรียนพี่น้อง กำลังใหญ่ งามอยู่ ต้นกล้วย ต้นทุเรียนพี่น้อง อยู่สวนทุเรียน สวนทุเรียน สวนโกโก้มื้อนี้ มาให้น้ำทุเรียนมื้อนี้ แดดหลายมื้อแล้ว แดดหลายมื้อเด้อท่านผู้ชม ฮ้อน เบิ่งให้น้ำทุเรียน ต้นทุเรียนนั่นก็ได้ งามเลย โอ้ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว ใกล้สิมีลูกมีหลานแล้ว นี่ก็ต้นทุเรียนตัว กล้วยหอมอันนี้ก็ได้ ต้นทุเรียนทั้งนั้นท่านผู้ชมตัว สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย